สวัสดีครับทุกคนโอ้ นี่จะเป็นการแคสครั้งสุดท้ายของผมแล้วรู้สึกผมเฟลมากเลยเล่นอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้หมายถึงไอไม่ได้หมายถึงเกมนะ มันอะไรก็ไม่รู้ว่าโปรแกรมแป๊บมันเป็นอะไรไม่รู้อะผมนั่งอะไรอะ นั่งถ่ายอยู่ประมาณ 3-4 รอบมันแฮงหมดเลย โอเควันนี้เราก็ มาเล่น Touhou กันกระสุนนรกแตก ดูเหมือนไมค์ผมจะไม่ค่อยดีซะด้วยสิ โอเค นะ วันนี้ผมก็ ยังไงดีบอกไม่ถูก เหนื่อยอ่ะ ไอโปรแกรมแฟบเนี่ย แต่มันก็ดีอ่ะมันดีแต่มันทำไมอ่ะมัน ทำไมมันต้องแบ่งไฟล์เป็นหลายๆอันด้วย หรือว่ามันเป็นที่คอมอยู่แล้วอ่ะ ไม่รู้ ทำไมกันล่ะ ไอโปรแกรมแฟบไอแฟบเต้ โอ้ยไอแฟบไอแฟบไอ no แย่ ผมพลาดพลัง 4.0 ไปแล้ว อยู่ดีๆผมก็โดนล้อมโดยที่ไม่อ๋อไม่ตัวนั้นหนีไปแล้ว แย่ที่สุด ยังดีที่พลังถึง3แย่จัง โอ้สวัสดีซาเนะเรารักซานาเอะใช่ไหม ไม่ตอนนี้ฉันเกลียดเธอไม่ฉันมาด้วยพลังไม่เต็มที่เธอก็มาท้าสู้ ยอแกร ผมชอบเสียงเจ๊จัง คือ โอเค อาจจะต้องทรมานนิดหน่อย กับการหลบ ไม่ ผมตายแล้วหนึ่งทีไม่ได้พลังเพิ่มขึ้นมา 0.05 เฮ้ยมี power drop ด้วยเหรอ ใช้คำว่า drop เนี่ยนะ แก ทำไมผมต้องมาด้วยพลังเท่านี้ด้วย ผมจะไปเล่นผ่านไหมเนี่ย เล่นสดอะเนาะ อะไรอะไรอะไรโยโยโยเย่เย่ ตื่นตื่นตื่นพ่อชอบเพลงเนี้ย โอเคผมโอ้ผมตายแน่เลยผมไม่รอดแล้ว ยูชิซึเกนุนาราคือโมซึกิชิพาย คาเซคิริซาอิเต เก็บ มาทางไหนก็มาจะมาทางไหนก็มาจะมาทางไหนก็มามาเลยมา ไม่เอาแล้วพอเยอะกันไปแล้ว เยอะกันไปแล้วโว้ยเยอะกันไปแล้วโว้ยเยอะกันไปแล้ว โอ้เธอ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  โอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยเลย พยายามเกตกระสุนแล้วคุณจะรอดนะครับ อันนึงมาจากอะไรล่ะเนี่ย ทำให้คุณสามารถเก็บไอเทมแต้มโดยที่ไม่ต้องวิ่งขึ้นไปบนขอบจอหรือวิ่งเข้าไปเก็บเอง โอเค สวัสดีโคอิชิ ไม่เจอกันมาตั้งนาน นานเหรอ เมื่อวานนี้เพิ่งจะนั่งเล่นด้วย โอเค theme song อ้าวจะขึ้นไปทำไมลูก theme song นี้ผมก็ค่อนข้างชอบอยู่เหมือน no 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 โอเค เฮ้ยดาว เฮ้ยดาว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 ผมงก งกมากตายเร็วนะเกมนี้ ย้ำตัวเองไว้งกมากตายเร็ว จ้า เอ้ยอ๋อโอ้เอ้ยเอ้ย นี่นะ เอ้ย จึง แล้วผมไม่ควรขึ้นไปผมไม่ควรขึ้นไปขึ้นไปผมได้ตายแน่ ปกติ เขาจะมาเอ็กเทนกันตรงนี้สินะ <laughs> ตอนนายทำร้ายผมอ่ะผมเลยไม่ได้เอ็กเทนผมเลยไม่เอ็กเทนตรงนี้ฮะไม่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 ผมควรจะขึ้นหน้าไปนิดหน่อย ครับนะ โอ้ยชี้ใจเย็นลูกใจเย็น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 ลูกใจเย็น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  เย็นไม่อยู่แล้วใช่ไหม ใช่สิช่วงนี้มันหน้าร้อนนี่นะอากาศร้อนเป็นธรรมดา แต่ควรใจร่มๆบ้างนะ ใจเราใจใจ ย ยยยยยย ไปอ๋อผมได้ยินเสียงเธอกำลังตายเย้สเปลโบนัส อู้ อู้อู้ โอ้โอ้โอ้จ้า เหมือนไม่มีอะไรนะแต่ถ้าพลาดนี่ตาย อ่ะ โอเค spell นี้เป็น spell ช่วง เป็น spell ที่ช่วงแรกๆผมหลบยังไงก็หลบไม่พ้น มันอะไรก็ไม่รู้ปวดตามากเลย มองไม่รู้เรื่อง โอ้ยตอนนี้ผมบรรลุแล้วบรรลุแล้วจริงเหรอเดี๋ยวอย่าตายให้จูนะ ผมบรรลุแล้วบรรลุแล้วยาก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 โอเค ผมเกลียดกระสุนเปิดศึกนี้ที่สุดเลยอ่ะผมต้องมองรอบด้านปวดตา โอ้ย โอเคอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่หลบไม่พ้นเลยจริงๆ ขอบอกเลยว่า spell นี้ถ้าเกิดโดนยิงขึ้นมาทีนึงนี่ก็เรียกได้ว่า game over เลยทีเดียว เพราะมันต้อง step แบบ continuous แบบต่อเนื่องนะครับ แล้วถ้าไม่ต่อเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะไม่รู้เลยว่ากระสุนกูควรจะหลบตรงไหน เนี่ยอยู่ดีๆมาโผล่อย่างเงี้ยงงดิ โอเค ผมอด extend อีกแล้วไม่ผมตายไม่ ถ้าตายแล้วดาวจะไม่ตก โอเคเอาดาวไหมผมดาวไหมผม โอเคอันนี้ เหมือนง่ายๆนะ ถ้าบังคับไม่ดีก็ตายได้เลย อู้ ลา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  โอ้ใคร SMS มาไม่อะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ยขยายรู ลงมาลงมาลงมาเงี้ยว เฮ้ย ขยายรู ก็ไม่รู้นะกดยิงไปทำไมแต่มันติดอะทำไมอู้ ถ้าผมไม่กดยิงมันจะรู้สึกเหมือนมันโล่งๆแล้วมันหลบไม่พ้นเกี่ยวไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอเคผมรอแล้วไม่ โอเค มีกระสุนมีทั้งหมด9เม็ดหรือเปล่าเนี่ย ว่างมานั่งนับเลยเหรอ โอเคโอเคโอเค โอ้ยยยยยยย อันนี้ โอ้ยปวดตาแล้วไม่ไหวแล้ว ปึ๊บ ตัดสินใจให้ไวแล้ววิ่งเข้ารูไฟ ตัดสินใจให้ไวแล้ววิ่งเข้ารูไฟเข้ารูไฟเข้ารูไฟ แล้วก็เข้ารูไฟ เข้ารู รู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  ไม่มีรูก็เข้าไม่ได้สิก็ตายไงล่ะ โอ้ย อ๋อใช่ ผมเพิ่งรู้ว่าสเปลเนี้ยถ้าสมมติวิ่งไปข้างบนเนี่ย เธอจะกลางขนานกับพื้นโลกเลยทีเดียวแล้วก็ตาย เป็นอะไรที่ ตอนแรกผมไม่รู้เนี่ย จะทำให้ดูก็ได้นะแต่ไม่ตอนนี้ยังแล้วกัน ลองทำดูเองก็ได้ ผมไม่อยากเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงตอนนี้ ใช่ผมชีวิตกำลังจะหมดแล้ว เหลือ2ชีวิตเนี่ย ปกติผมน่าจะ extend ได้เยอะกว่านี้นี่นะ มาเริ่มย่อ อันนี้แหละห้ามวิ่งขึ้นไปนะ รอ โอเค โอ้โหใจเย็นสิใจเย็นเห็นไหมมันเอียงไปเอียงมาเพราะผมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแหละ ยือผมเกลียดอันนี้ที่สุดเลย มันชอบวิ่งมาชน อ้าว ไม่นะ โอเคโอเคผมจะยิงไปด้านนี้ ชีวิตผมเหลือไม่มากแล้ว ชีวิตผมไม่ชีวิตผมชีวิตผม มัวแต่ห่วงว่าบอสอยู่ตรงไหน เฮ้ยอ้อยอ้อยอ้อยอย่ามาทางนี้ไม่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 อย่ามาทางนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  no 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 เมื่อกี้เหมือนจะชนแล้วนี่นะว้าย เออ อ่ะ โอ้ย ไม่ไหว แต่ล้างกระสุน ยิงเธอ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  ขอบคุณ 2.7 จุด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  โอ้โอ้โอ้อย่ามาทางนี้นะ ไม่ไม่ไม่เธออย่าเธออย่า ผมเกลียดในที่สุดเลยผมไม่รู้ว่าควรจะหลบยังไง ไม่รู้ว่าเธอจะวิ่งมาจากทางไหนด้วย ไม่ว่าผมควรจะมาทางนี้แล้วก็ขึ้น ผมเปลี่ยนกระสุนเล่นดีกว่า โอเคว้า ผมว่าผมเฟลแน่เลย 9 8 7 6 5 4 3ผมไม่ไหวแล้ว วิ่ง full power โอเคหนึ่งชีวิต หนึ่งตัวแถมสินะผมต้องตั้งใจใช่ไหม ใช่สิถ้าไม่ตั้งใจเจ้าก็ตายไปแล้ว ไม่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 เข้าอันนี้เข้าอันนี้เข้าใจเย็นใจเย็นถอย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  เข้าอันนี้เข้าอันนี้รีบเข้า ถอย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 ผมไม่อยากเข้าไปเสี่ยง เข้าอันต่ออันนะ แต่มันจะ โอ้มันถอยมาเรื่อยๆละแย่ละผมจะเข้าไปยังไงเนี่ย ตายสิตายตายไม่นะตายเธอโคอิชิโคอิชิ spell break spell break เอ้ยเย่ เอ้ย อู้ โอ้ โอ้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  โอ้ผมจะร้องเนี่ยผมจะร้องเสียงแบบเหมือนเลมิเลียทำไม อู้โอ้ อู้ไม่นะอู้ อู้โอเคอู้ อีก spell เดียวยากมากเลยว้าย ชีวิตผมดับดิ้นแล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไปแล้วไงดีไปแล้ว แขนขาเริ่มเย็น เสียว ผมควรจะหลบที่ช่องสีแดงใช่ผมควรจะหลบที่ช่องสีแดง เย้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  กดดันนะเนี่ย โอเค พวกเธอก็คุยอะไรกันสักอย่าง เย้สุปโกะก็เดินเข้ามาแล้วก็ นั่นแหละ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  โอเค ขนาดผมสู้ท่านเซไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ขนาดผมอยู่ได้แค่595ล้านเท่านั้น ขอบคุณ save replay หน่อย โอเคขอบคุณที่มารับฟังรับชมกันในวันนี้ครับ การดันมาคู่ของผมอาจจะติงต้องไปสักหน่อยแต่ ไม่หน่อยแล้วมึง ก็นั่นแหละนะ ดูจาก replay ตรงนี้เรา เฮ้ย ดูสิ replay ผมเยอะมากเลย ของท่านเซสุดยอดเนาะ เก่ง เก่ง เก่งจริงๆ ยอมรับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ